อี พี ห้า บทสวดที่สิบสองถึงสิบสี่ บทสวดที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเตเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมนุมุนิสรา สีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐคาภัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานามูอุภาสุง วามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทิปฏิฐาสิคุณากโร ปุญโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวเก ชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชรันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตกัง ทะชะคังปัตถะโต ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมระปะริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปากะระสันทิตา ชินานา นา ชินานา นาวระสังยุตตาสัตตปาระกัง สัตตัปปาการะสะ ชินานาวระสัง ชินานานาว นาวระสังยุตตา สัตตัปปาการะลังกตา วาตปิตตาทสัญชาตา ปาหิรัตนัตตุปัทวา อเสสา วินะยัง ยันตุ อนันตะชินะเตชะสา วะสะโต เม สะกิจเจนะ สะทา สัมพุทธปัญชะเร ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหะรันติ มะหี มะหีตะเล สะทา ปาเลนตุมัง สัพเพเต มหาปุริสาสกา สะทา ปาเลนตุมัง สัพเพเต มหาปุริสาสะภา อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชะเรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินะ จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมัคคะมะถันทะยักขัง ขันติสุทันตวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวากิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังกะทะมะโน จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะกัต ทะพุทะรัง ทะมุทะรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุฏฐะวะจะนัง คะ ชะนะกายะมัชเฌ สันเตนะโสมะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโร ปิตะมะนัง อะติอันธะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุหัตถะหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิชุติมิทธิปกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเน สะระเตมะตันทีหิตวานะเนกอวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเต นะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตัตเท ปทักขิเม ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุเต ตาธัมมะทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรน เตถะวิหา ระมันทะเรเถราจะมัชฌานวากาจะภิกขโวสารามิกาธนปตีอุปาอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานุภะ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะ สัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิงกานิกัง นินยานิยัง นินยานิกัง ธัมมะวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยาง สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัค โควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยัปปเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปาณิโนพุทธัสสาสเน สัมมาทารัง ปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะ อัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา